แล้วก็พระศรีภวังค์เนี่ย เป็นปลัดกรมคชบาล มีรูปท่านอยู่ตรงหน้าโบสถ์ตอนที่บูรณะนะมีการบูรณะเมื่อพ.ศ. 2415พระศรีภวังค์แล้ววัดนี้ก็เอานาม บรรดาศักดิ์ท่านมาเป็นวัดชื่อวัด พระศรีภวังค์ใช่ไหม
ครับ
ท่านเป็นพระศรีภวังค์ แล้วก็ให้เกียรติท่านเป็นวัดศรีภวังค์นี่ประวัติย่อๆแล้วฉันก็หล่อรูปท่านไว้ตรงหน้าโบสถ์ ยืน พระศรีภวังค์เป็นปลัดกรมคชบาลของช้างจะมีสี่มุมเมือง ตะวันออกก็วัดโคกช้างอุทัย แล้วทิศใต้ก็วัดบรมวงศ์พระเนียดนั่นแหละทิศตะวันตกก็บางไทร ทิศเหนือก็ วัดศรีภวังค์ มันจะมีสี่วัด
สี่วัด
สี่มุม
สี่มุมของถ้าเทียบกับเกาะเมืองอะเนาะครับใช่ไหม
นั่นแหละสี่มุมเมือง
วัดนี้ก็คือหนึ่งในกรมคชบาล
กรมคชบาล ทีนี้เมื่อถึงเดือนสามขึ้นสามค่ำก็ไปปลกช้าง แถวปราจีนแถวนครนายกแถวชายแดนปลกช้างมา ก็มาเข้าพระเนียดมาคัดเลือกอีกที ว่าจะเอาช้างขนาดไหนไว้ตอนนี้พระเสวังนี่เป็นคนเก่งเรื่องคล้องช้างมากแม่นโยนเชือกโยนอะไร แม่นเพราะเชือกนี่ไม่ใช่เชือกธรรมดา เชือกหนังควายเหนียวตากแดดแห้ง เหนียวแล้วฟันเกลียวคล้องช้างเอาหนังควายเนี่ยไปคล้องไม่ขาดแบบเหนียว เดี๋ยวมา
แล้วหลวงพ่อเฒ่านี่เป็นมาไงครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อเฒ่าก็มาจากดั้งเดิม
ดั้งเดิมของสมัย
ดั้งเดิมของอยุธยา
อยุธยาเลย
เป็นยุคกลางคือยุคกลางคือว่าผลใบหน้าท่านเนี่ยเรียกผลมะตูมคือมนมนนี่หมายว่ายุคกลางเป็นอยุธยา ยุคกลาง